To you.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวแลงนำยายนันเด้อค่ะเด้อ ยายนันได้ตำป่าค่ะ แวะซื้ออยู่อั่นทางกลับบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้ยายนันไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ยายนันเข้าอั่น เข้าออฟฟิศเนาะค่ะ เป็นเจ้าประจำที่ยายนันกินค่ะพี่น้อง อืม มีหอดแมงวัน สิกินก่อนหรือสิฆ่ามันก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายนันก็ได้อันนี้มาค่ะ ยายนันก็ได้ไก่มาชิ้นหนึ่ง ส้มตำแม่นบ่ค่ะ เป็นตำป่า ตำป่าทะเล แล้วก็ ต้องขาก่อนค่ะพี่น้อง บ่ได้ เอ้า อืม หาไม้ตีแมงวันก็บ่เห็นค่ะพี่น้อง คันแขวแหม ข้าวเหนียวห้าบาทค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดอันเป็นก้อน แน่น ยายนันซื้อมาตั้งว่าสองก้อน จั่งใดสิกินเบิด มึงแม่พี่น้อง แน่นติ๊กเลย ข้าวแน่นๆยายนันแฮ่งบ่มักกินซะล่ะ มื้อนี้ไปเฮ็ดงานมื้อแรกค่ะ ไปเฮ็ดงานมื้อแรกหลังจากที่เฮ็ด เฮ็ดงานอยู่บ้านมาตั้งว่าเกือบสองเดือนเนาะค่ะพี่น้อง งานหลายขนาดเพราะว่า ยายนันมีเอกสารที่ ที่บ่ได้ปริ้นออกมา เก็บให้เป็นระบบค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราเฮ็ดงานอยู่บ้านเราการ เราบ่มีเครื่องปริ้นเนาะค่ะ ยายนันก็จดไว้ จดไว้ จดหมายเลขไว้ บัดนี้ก็จั่งค่อยไป คืนไปก็แบบไปเคลียร์เนาะค่ะ ไล่ปริ้นของเก่า เอกสารสองเดือนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันแล้วง่ายดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเอกสารมันหลายค่ะ สองเดือน อันใหม่ก็ต้องเฮ็ด อันเก่าเราก็ต้องเคลียร์เนาะค่ะ สองทุ่มกว่าแล้วค่ะพี่น้อง ยายนันเพิ่งมาถึงบ้าน ยายนันกินบ่เป็นตาแซ่บดอกค่ะ ยายนันเป็นคนกิน ถาดบักใหญ่เขาเจ้าขายจั่งใดเขาเจ้าอั่น เพิ่นขายขายบ่แพงเดะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหลายโพด เอ่อ เพราะว่าจั่งยายนันกินคนเดียวเนี่ย ยายนันกินบ่ไหวอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามาฮอดบ้าน ลูกๆขึ้นบ้านเบิดแล้วค่ะพี่น้อง บ่มีผู้ใดอยู่ข้างล่างเลย ยายนันอยู่คนเดียว แล้วบ่มีผู้ใดมากินซอย ถาดนี้เนาะค่ะ แล้วก็ไก่ตอนหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้องไก่ตอนนี่ ไก่ตอนหนึ่ง ส้มตำถาดหนึ่ง ไก่ตอนหนึ่ง ข้าวเหนียวสองห่อ เนี่ยห่อแบบนี้ค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อแบบเนี้ยสองห่อ ยายนันกินไปยายนันก็บ่ถนัดค่ะพี่น้อง ยายนันก็สิขออนุญาต จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะ ก่อนสิจากกันยายนันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายนันเด้อค่ะ เอาดีทั้งด้านกินโชว์คือสิบ่ไหวดอกค่ะพี่น้อง กินไปเว้าไปบ่ถนัดเลยค่ะ ค่ะผู้ใดบ่ทันกินข้าวมากินนำยายนันเลยค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องให้เบิ่งอีกเบิ่งคักๆมึงแหมอลังการบ่ ตั้งว่าหลายจั่งใดยายนันคนสิมากินเบิดพี่น้อง ค่ะจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ยายนันไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ